มีบางอย่างผิดเพี้ยนไปกับวิธีที่เราเคยมองความเป็นจริง ภายใต้กิจวัตรที่เราคุ้นเคย ภายใต้กฎของเวลา ยังมีอีกระดับหนึ่งของจักรวาลที่ไม่อาจอธิบายด้วยตาเปล่า ไม่ขึ้นอยู่กับระยะทาง และแม้แต่เวลาก็ไม่มีอำนาจควบคุมมัน Quantum Entanglement มันทำลายทุกกฎที่เราเชื่อว่าตายตัว ในโลกที่เราเคยเข้าใจ เหตุผลคือเส้นตรง เหตุผล พูดแล้วเสียงเดินทางผ่านอากาศ สัมผัสแล้วเกิดความรู้สึกที่ปลายนิ้ว แต่ในโลกควอนตัม อนุภาคสองตัวที่อยู่ห่างกันเป็นล้านปีแสง กลับเปลี่ยนแปลงได้พร้อมกัน ราวกับพวกมันยังอยู่ในที่เดียวกัน ไม่มีสัญญาณ ไม่มีการสื่อสาร แต่คือการเคลื่อนไหวในความเป็นหนึ่งเดียว แล้วถ้าการเชื่อมโยงนี้ไม่ได้จำกัดแค่กับอนุภาคล่ะ ถ้าจิตใจ ความรู้สึก แม้กระทั่งตัวตน ก็เชื่อมต่อกันในแบบเดียวกัน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน entanglement หรือ entangled particle คือรหัสลับของจิตสำนึกของเราเอง โลกภายนอกสอนเราว่าทุกสิ่งแยกจากกัน ตัวเรากับผู้อื่น วัตถุกับจิตใจ สาเหตุกับผลลัพธ์ แต่การทดลองทางควอนตัมกลับแสดงให้เห็นว่า โลกไม่ได้สร้างจากสิ่งของ แต่สร้างจากความสัมพันธ์ สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสัมพันธ์กับอีกสิ่งหนึ่ง ลองนึกถึงฝาแฝดที่พลัดพรากกันตั้งแต่เด็ก คนหนึ่งอยู่ซีกโลกหนึ่ง อีกคนอยู่คนละซีก แต่เมื่อคนหนึ่งรู้สึกเจ็บปวด อีกคนก็รู้สึกเช่นกัน ฟิสิกส์ควอนตัมไม่ได้อธิบายสิ่งนี้เป็นแค่การเปรียบเปรย แต่มันวัดได้ด้วยค่าทางคณิตศาสตร์ ยืนยันด้วยรางวัลโนเบล และหักล้างแนวความคิดเก่าว่าสิ่งต่างๆ มีตัวตนของมันเอง แม้ไม่มีใครมอง ความเป็นจริงในระดับลึกสุดอาจไม่ได้แยกออกกันเป็นฉันและโลก แต่คือสนามเดียวกันที่เราต่างอยู่ในนั้น ไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่โดยโครงสร้างของจักรวาล และเมื่อคุณเริ่มถามว่า งั้นเราคือใคร คำตอบก็จะเริ่มเปลี่ยนไป คุณไม่ใช่เพียงร่างกาย ไม่ใช่เพียงสมองที่เต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้า แต่คุณอาจคือหน่วยแห่งจิตรู้ ที่สั่นสะเทือนอยู่ในสนามควอนตัมเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง ความคิดของคุณอาจมีความถี่ อารมณ์ของคุณอาจแผ่คลื่นออกไป และเจตจำนงของคุณอาจส่งคลื่นข้อมูลเข้าสู่สนามของชีวิต นี่ไม่ใช่เพียงความคิดเพ้อฝัน แต่งานวิจัยในควอนตัมไบโอโลจีกำลังแสดงให้เห็นว่า แม้แต่กระบวนการพื้นฐานของชีวิต อย่างการสังเคราะห์แสง การได้กลิ่น หรือแม้แต่การคิด ก็อาจต้องพึ่งพาปรากฏการณ์ทางควอนตัม บางคนเปรียบสมองว่าเหมือนเสาอากาศควอนตัม ไม่ใช่ผู้สร้างจิตสำนึก แต่คือผู้รับจิตสำนึกจากสนามที่กว้างกว่านั้น ความคิดบางอย่าง ความรู้สึกบางประการ อาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้น แต่อาจเป็นสัญญาณที่ถูกจับได้ นี่ทำให้เราต้องมองการเยียวยาในอีกมุมหนึ่ง โรคอาจไม่ได้เกิดจากอะไรที่เสียหาย แต่มาจากความไม่กลมกลืนในระดับพลังงาน ลมหายใจที่ช้า การนั่งนิ่ง ความรู้สึกขอบคุณอย่างจริงแท้ อาจเป็นเหมือนการตั้งคลื่นความถี่ใหม่ ให้ร่างกาย ให้หัวใจ ให้ความเป็นอยู่ของคุณ กลับมาสอดคล้องกับจักรวาล ความกลมกลืน หรือที่เราเรียกว่า coherence ไม่ใช่เพียงสภาวะทางอารมณ์ แต่มันคือภาวะควอนตัมที่คลื่นต่างๆสอดพ้องกัน และเมื่อคุณเข้าสู่สภาวะนั้น ชีวิตก็เริ่มตอบสนอง ในแบบที่คุณไม่ต้องพยายามอีกต่อไป คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งเมื่อคุณปล่อย โอกาสจึงมา เมื่อคุณเงียบ คำตอบจึงเกิด นั่นไม่ใช่โชค แต่มันคือสนามที่กำลังฟังคุณอยู่ ทุกความคิด ทุกการตั้งใจ ทุกอารมณ์ที่คุณเปล่งออกไป คือคลื่นที่สะท้อนเข้าไปในสนามรวมของโลก คุณจึงไม่ได้มีพลังเพียงในชีวิตของคุณ แต่คุณกำลังมีส่วนในคลื่นรวมของมวลมนุษยชาติ หากคุณเป็นศูนย์กลางที่สงบ คุณจะส่งคลื่นแห่งระเบียบ หากคุณเต็มไปด้วยความจริง คุณจะเหนี่ยวนำการเปลี่ยนแปลงให้ผู้อื่น ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยความถี่ที่คุณเป็นจริงๆ ในวันหนึ่งที่ความกลมกลืน ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่กลายเป็นวัฒนธรรม กลายเป็นกระแส กลายเป็นพลังร่วมที่แผ่ไปทั้งโลก โลกเก่าจะเริ่มละลาย โลกใหม่จะเริ่มก่อรูป ไม่ใช่จากแรงบีบบังคับ แต่จากความถี่ที่กลมกลืนกัน ฟิสิกส์ควอนตัมกำลังร่วมมือกับจิตวิญญาณ นักวิทยาศาสตร์ และนักบวชกำลังพูดประโยคเดียวกัน ด้วยภาษาที่ต่างกัน จิตสำนึกคือพื้นฐานของการดำรงอยู่ พลังงานมาก่อนวัตถุ ความตั้งใจหล่อหลอมความจริง และโลกไม่ได้แข็งตายตัว แต่มันเคลื่อนไหวไปพร้อมกับสิ่งที่คุณเป็น คำถามตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณเชื่อหรือไม่ แต่มันคือคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าความจริงตอบสนองต่อจิตสำนึกของคุณ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ คุณแค่ต้องเริ่มต้น หายใจอย่างรู้ตัว คิดอย่างใสสะอาด กระทำด้วยหัวใจ และจงจำไว้ว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน คุณไม่ใช่เพียงผู้สังเกตชีวิต คุณคือจังหวะหนึ่งในดนตรีควอนตัมของจักรวาล และตอนนี้เสียงของคุณกำลังเริ่มดังกังวาน สนามกำลังฟังคุณและฟังอยู่เสมอ The field is listening always หากคุณชอบแนวความคิดของคลิปเหล่านี้ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel Science Mind Soul ไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ